สวัสดีครับ ผมแม็กจากร้านมิวกะแมคทอยครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นตัว Spark ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ครับผมไม่ใช่ Spark ตัว SHARK อ่า ตัว SHARK นี่ฮะ นี่ฮะ หน้าตามันจะประมาณนี้ รีโมทก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง test ให้ดูก่อนนะฮะ อ่า ก็ก่อนอื่นครับ เราต้องเปิดไปที่ตัวโดรนก่อนนะครับ กดตัวโดรนเปิดครับ กดค้างสองวิครับ ตัวนี้ฮะ กดที่รีโมทครับ กด on ปุ๊บ มันจะมีอาการเสียงแบบนี้ฮะ ให้เราดันขึ้นครับ ดันลง พอดันขึ้นไฟจะกระพริบเห็นไหมครับ ให้เราดันลงครับ อ่า พอเราดันลงเสร็จ ไฟมันจะกระพริบแบบนี้ ไม่ต้องตกกระจายครับ แต่พอมันขึ้นไฟมันจะค้างครับ เนี่ยฮะ อันนี้ลง อันนี้ขึ้นลง คือถ้ามันสูงจากพื้นประมาณสองถึงสามเซนนะฮะ มันจะไฟมันจะหยุดกระพริบ เดี๋ยวเราลองบินให้ดูนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับมีแอปพลิเคชันครับ แอปของเขาเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า แอปเขาจะชื่อว่า นี่ฮะ หน้าตาแอปมันจะแบบนี้ กดเข้าไปครับ ฮะ วิธีก็คือ ก่อนที่เราจะใช้แอปตัวนี้ครับ ให้เราเลื่อนหาการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราก่อนนะครับ พอเลื่อนหาเสร็จแล้ว เจอแล้ว สมมุติ เจอแล้ว กดเข้าไปที่ Wi-Fi ครับ ตอนนี้เราก็จะเจอ Wi-Fi มาเยอะแยะมากมายครับ มันจะชื่อว่า เอ็ม ไนน์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะ คือเจอแค่ เอ็ม แปด นี่แหละครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ อ่า พอกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะกำลังเชื่อมต่ออย่างนี้ทุกคน อ่า พอแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาที่แอปที่เราโหลดเอาไว้ครับ มันจะมี คิว อาร์ code อยู่นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บแบบนี้ มันจะขึ้น มันจะขึ้นว่าให้ start หรือว่า calibrate กด start เลยครับ กด start มันจะมีจอแบบนี้ครับ อ่า มันจะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้เราสามารถขึ้นหรือว่าลงก็ได้ฮะ เนี่ยหมุนซ้ายขวาได้ฮะ ต่อไปเราจะทำยังไงให้ซูมได้ ตัวนี้สามารถซูมได้ครับ แต่มันจะเป็นซูมที่ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ฮะ อันนี้เราไม่สามารถแยกแยะได้ สมมตินะผมจะซูมเข้าไปใช่ไหม ผมก็เลื่อนตรงนี้ฮะ มันก็จะซูมเข้าไปได้ อะไรประมาณนี้ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกจากแอปก่อนนะครับ แอปมันจะมีความเสถียรครับ delay นิดนึงครับผม นิดเดียวจริงๆครับ อ่า เดี๋ยวเราออกแอปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองบินให้ดูนะครับ มา เวลาจะสตาร์ทครับ แต่ว่ายังไม่บินนะ ให้เราดันตรงนี้ฮะ ดันไปแบบนี้ฮะ มันก็จะปิดอ่ะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองบินให้ดูครับ ขออนุญาตยืนนะครับ ไม่งั้นบินไม่ได้ครับ นี่นะครับ อารมณ์มันก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ในแอปนะฮะ มันจะมีบอกว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างในตัวแอปนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ กดสตาร์ทเหมือนเดิมครับผม เขาจะมีแท็บตรงนี้ให้ครับ มันจะมีโหมดฟุ้งฟิ้งนะ โหมดฟุ้งฟิ้ง อันนี้คือแบบ ชูแบบนี้ครับ แล้วมันจะถ่ายรูปให้เรา ต่อไปก็คือเลือกเส้นทางครับ วี อาร์ เล่นแบบ วี อาร์ หรือว่า จะเอียงแต่ไม่แนะนำครับ ต่อไปมันอันนี้ฮะ มันเป็นระบบเหมือนกลับมาอยู่ที่เดิมฮะ ต่อมามันจะมีปุ่ม take off ครับ มีโฟลเดอร์ โฟลเดอร์เหมือนรูปภาพเหมือน อ่า เป็นพวก picture กับวิดีโอนะฮะ ต่อไปจะเป็นกล้อง กล้องสามารถ ทำแบบนี้ได้ ก็คือมันจะเป็น มันจะมีกล้องข้างล่างให้ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ช่วงนี้ฮะ ถ้ากล้องไม่เห็นขออภัยฮะ มันจะอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวถ้า ผมไอ้นี่นะ ผมจะลอง สลับกล้องกลับมานะ ปึ๊บ ปึ๊บ มันชัดอยู่ในระดับหนึ่ง มันคมมาก นี่ฮะ สมมติจะเซลฟี่หน้าผมก็ได้ฮะ นี่อ่า มันคมอยู่นะ ในในระดับหนึ่ง อ่า ถ้าอยู่กับพื้นมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็บินไปเลยนะแบบนี้ มันก็จะเป็นฟึบแบบนี้ฮะ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคครับผม ฮะ ลองก่อนส่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผม